เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย
โลกยุคดิจิทัลอาจทำให้ใครหลายคนเกิดความเครียด เพราะตามไม่ทันเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ วันนี้เราจึงมาทำความรู้จักกับวิธีคลายเครียดสุดคลาสสิก ด้วยการใช้หูเพื่อฟัง แต่จะฟังอย่างไรให้ทันโลกยุคดิจิทัล เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยในเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล หรือหมอกอล์ฟของวัยเก๋าครับ วันนี้ผมอยากเสนอวิธีการคลายเครียดสำหรับวัยเก๋าที่น่าสนใจและก็ไม่ตกเทรนด์มาฝากกันนะครับ ตอนนี้ใครที่เริ่มเบื่อกับการนั่งดูทีวี หรือสไลด์หน้าจอมือถือแล้วเราก็ต้องฟังทางนี้เลยครับ ผมขอแนะนำวิทยุออนไลน์พอดแคสต์ฟังเองก็ได้จัดเองก็ดีครับ มันคืออะไรน่าสนใจอย่างไร ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ มาทำความรู้จักกับพอดแคสต์หรือเจ้าวิทยุออนไลน์กันดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไร เจ้าพอดแคสต์ก็คือรายการวิทยุรูปแบบหนึ่ง ที่อยู่บนช่องทางออนไลน์ และสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ฟังแบบออฟไลน์ก็ได้ แต่ละรายการของพอดแคสต์จะมุ่งเน้นไปที่หัวข้อที่แตกต่างกันออกไป ทั้งเรื่องของวิทยาศาสตร์ ภาพยนตร์ บทความวิจัย เรื่องความรัก การศึกษา และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เขาบอกกันว่าการฟังพอดแคสต์เปรียบเสมือน Brain Gym หรือการฝึกออกกำลังกายสมอง เพราะการฟังสารผ่านพอดแคสต์นั้น เราจะต้องฟังเพียงอย่างเดียว ไม่มีสารในรูปแบบของภาพเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเลยทำให้สมองเนี่ยต้องใช้สมาธิในการจดจ่อกับเสียงเท่านั้น และจินตนาการในการสร้างภาพในหัวให้เชื่อมโยงกับเรื่องราวที่เราได้ยิน ซึ่งก็เป็นผลที่ดีต่อสมองของผู้สูงอายุมากๆเลยนะครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับรายการพอดแคสต์ที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ รายการวิดแคสต์รายการที่เอาเรื่องวิทยาศาสตร์มาเล่าในมุมที่ติดตลก ไม่ต้องเนิร์ดก็ฟังรู้เรื่องและสนุกด้วยนะครับ
แผ่นดินไหวอยู่เมืองไทยต้องกลัวหรือเปล่า แผ่นดินไหวเกิดจากอะไร อันตรายแค่ไหน ทำนายได้หรือไม่ มีวิธีเตรียมตัวป้องกันอย่างไร ไปถามท่านอาจารย์เป็นหนึ่งให้รู้จริงกันไปเลย ในวิทย์ไทยซีซั่นที่สอง episode ห้า ตอน Earthquake Sensei แผ่นดินไหวยังไงก็ไหว
รายการ Omnivore รายการที่ว่าด้วยเรื่องราวต่างๆรอบตัว อย่างเรื่องราวในสังคม วัฒนธรรม ศิลปะ ดนตรี และงานวิจัยต่างๆ ถือเป็นรายการที่เปิดโลก แถมได้สาระบวกความเพลิดเพลินอีกด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ โอมิวอลกลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งนะครับ ผมโตมรสุปรีชาครับ
ผมทิพกรวุฒิพิทยามงคลครับ
คุณธิปกรเป็นคนที่อารมณ์ดีหรืออารมณ์ร้ายครับ เริ่มต้นแบบนี้อีกแล้วใช่ไหม
เป็นไบโพล่าครับ
หรือว่าจะเป็นรายการพอดแคสต์ของ Get Talks รายการที่รวบรวมเรื่องราวเอาไว้หลากหลายประเภท แต่ที่โดดเด่นก็เห็นจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ และเรื่องผีใน YouTube นี่แหละครับ
ห้องข้างๆอ่ะมีผู้หญิงมาพัก
อืม
ซึ่งรองเท้าเยอะมากแล้วก็เลยเพิ่งได้รู้ว่าวันนั้นนะคะเป็นวันแรกที่มีคนมาอยู่ห้องข้าง
อ้าวแล้วเสียงที่เขาได้ยินมาก็วันอื่น
ๆใช่ก่อนหน้าเนี้ย คือที่น้องเขารู้มาคือทั้งชั้นมีเขาอยู่คนเดียว
ๆอ้าว
อ้าวแล้วรองเท้ามาจากไหนเยอะ
ทั้งชั้นเลยเหรอ
ใช่
แยะอะ
แล้วรองเท้าจากไหนวะห้องอื่นๆน่ะ
รองเท้าอ่ะ
รายการพอดแคสต์ของ The Standard ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ที่มีเรื่องไลฟ์สไตล์ทั่วไป ทั้งเรื่องเพศ เรื่องธุรกิจ รวมไปถึงเรื่องการทำงานอีกด้วย
ศัพท์ไม่ยากเลยจริงๆนะครับ ข้อหนึ่งฝนตกต้องกางอะไรครับ ร่มครับ umbrella.
สำหรับวัยเก๋าสายธรรมะที่ชอบฟังธรรมะ เรามีพอดแคสต์ดีๆมาแนะนำกันด้วยครับ รายการพอดแคสต์ของหลวงพ่อปราโมทย์วัดสวนสันติธรรม แหล่งเรียนธรรมะเพื่อให้จิตใจสงบสุข เรียนรู้คำสอนของศาสนาพุทธ จากหลวงพ่อปราโมทย์นั่นเองนะครับ
อย่างเวลาร่างกายเราไม่สบาย จิตเป็นตัวไปแบกรับความทุกข์
การฟังถือว่าเป็นวิธีการคลายเครียดที่ดีสำหรับวัยเก๋า และการฟังพอดแคสต์เนี่ยพิเศษนะครับ เราสามารถฟังได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางด้วยนะครับ และที่เด็ดไปกว่านั้นครับ เราทุกคนสามารถมีรายการพอดแคสต์เป็นของตัวเองได้ วัยเก๋าท่านใดที่สนใจและอยากทราบว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ต้องติดตามในตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ